สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการทันสถานการณ์บ้านเมืองประจำวันที่ 10 มกราคม 2557 ครับในวันนี้อยู่กับผมจตุพรสุวรรณรัตน์ครับยิ่งใกล้วันการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มกปปส.ในการชัตดาวน์กรุงเทพมหานคร 13 มกราคม 2557 แต่ดูเหมือนว่ากลุ่มที่ออกมาคัดค้านไม่เห็นด้วยกับการชุมนุมครั้งนี้ก็เริ่มมีเพิ่มมากขึ้นครับโดยเฉพาะกลุ่มประชาชนที่เป็นกลุ่มกลางๆก็ออกมาเรียกร้องให้ยุติการชุมนุมและก็ยุติความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นรวมถึงการเดินหน้าสู่ประชาธิปไตยซึ่งเป็นเส้นทางที่ถือว่าทุกคนให้การยอมรับทั้งในประเทศและก็ระดับสากลด้วยครับหนึ่งในกลุ่มที่มีการออกมาต่อต้านในวันนี้นั่นคือกลุ่มประชาชนที่เป็นพลังเงียบไปรวมตัวกันที่หอศิลป์กรุงเทพมหานครครับเราจะมีภาพบรรยากาศนะครับในภาพบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นณตอนนี้กับการไปรวมตัวกันของกลุ่มประชาชนที่ถือว่าเป็นพลังบริสุทธิ์ไปร่วมการจุดเทียนที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ 19 นาฬิกาของวันนี้ครับซึ่งภาพบรรยากาศนะครับก็ถือว่าเริ่มมีพี่น้องประชาชนออกมาร่วมชุมนุมออกมาแสดงพลังจุดยืนร่วมกันนะครับผ่านการแสดงพลังจากหลายๆคนร่วมกันครับอย่างที่ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ก็คือภาพบริเวณด้านหน้าหอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครบริเวณตรงแยกปทุมวันครับก็ถือว่าตอนนี้เนืองแน่นไปด้วยประชาชนเยาวชนกลุ่มผู้ที่เห็นต่างกับการชุมนุมของกลุ่มปปส.ออกมาร่วมชุมนุมเพื่อแสดงพลังบริสุทธิ์อีกพลังหนึ่งเรียกร้องให้ยุติการชุมนุมเดินหน้าและเคารพสิทธิและเสียงของประชาชนโดยเฉพาะการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ครับซึ่งในช่วงเวลาประมาณ 19 นาฬิกาของวันนี้ทางด้านกลุ่มต่างๆก็จะจุดเทียนร่วมกันเพื่อเป็นการแสดงหนึ่งพลังบริสุทธิ์ให้สังคมให้กลุ่มผู้ชุมนุมรับรู้นะครับว่าประชาชนในสังคมอีกกลุ่มหนึ่งไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงการชุมนุมโดยการปิดถนนที่ถือว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนครับก็ถือว่าเดี๋ยวในช่วงเวลาใกล้ๆประมาณ 19 นาฬิกาทางด้านอาจารย์วุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณนะครับจะรายงานบรรยากาศสดๆเข้ามาให้รับทราบกันว่าบรรยากาศการจุดเทียนที่บริเวณตรงหอศิลป์กรุงเทพมหานครจะเป็นอย่างไรครับแต่ว่าในรายการช่วงแรกในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับกลุ่มประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับผลกระทบในการชุมนุมครั้งนี้นั่นคือกลุ่มผู้ขับรถแท็กซี่ที่ถือว่าต้องได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนเนื่องจากว่าการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 13 มกราคมจะมีการปิดถนนตามแยกต่างๆทั้งหมด 7 จุดด้วยกันยังไม่นับรวมการเดินขบวนนะครับไปปิดสถานที่ราชการอีกหลายสิบแห่งจนทำให้กลุ่มแท็กซี่ที่ถือว่ามีการรวมตัวกันในสภาแท็กซี่มหาชนจะออกมาเรียกร้องถึงข้อเรียกร้องต่างๆรวมถึงการสะท้อนปัญหาให้กลุ่มผู้ชุมนุมรับทราบว่าหากคุณปิดถนนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญมาร่วมพูดคุยในรายการนั่นคือคุณพันศักดิ์ ชาซาบุนะครับเป็นเลขาธิการสภาแท็กซี่มหาชนจะมาร่วมพูดคุยในรายการร่วมกับทางด้านอาจารย์เอกชัยชัยนวัฒน์ที่เป็นพิธีกรร่วมกันด้วยนะครับสวัสดีอาจารย์เอกชัยและก็สวัสดี
สวัสดีครับ
ทางด้านคุณพันศักดิ์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์นะ
ก็ถือว่าวันนี้ได้มาร่วมพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งในการสะท้อนมุมมอง
ครับ ฮะ ครับ
ของผู้ที่เป็นบุคคลหาเช้ากินค่ำก็ว่าได้
ครับจริงจริงๆแล้วเนี่ยฮะผู้ขับรถแท็กซี่เนี่ย วันนี้ก็หากินกันตามปกตินะครับ
ครับ
แต่ว่าในเมื่อมามีกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะโดยเฉพาะที่จะเรียกตนเองไปตั้งตนเองว่าเป็นกปปสหรือจะเป็นมวลมหาประชาชน
ครับ มวลมหาประชาชนครับ
อ่า
จนทุกวันนี้เขาเรียกกันใหม่แล้วครับ
เรียกว่าอะไรครับ
เรียกกันมวลหมาประชาชนแล้ว
โอ้
ถึงขนาดนั้นแล้วครับ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ
ครับแต่คราวนี้กลุ่มแท็กซี่เราเนี่ยนะครับ
ครับ เดือดร้อนยังไงเดือดร้อน
ผม ใน นามตัวแทนของคนขับรถแท็กซี่ ซึ่งสภาการแท็กซี่มหาชนนะครับซึ่งได้มีการรวมตัวกันเพื่อจะ เรียกร้องนะครับไปยังกลุ่มผู้ชุมนุม
ครับ
นะจากเหตุการณ์ที่พี่น้องแท็กซี่นะที่ถูกตี
อ๋อใช่ใช่ใช่ตรงดินแดงตรงดินแดงใช่ครับ
ถูกทำร้ายถูกทุบรถนะฮะอาจารย์ฮะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเหตุการณ์เหล่านั้นเพราะเขาก็ขับรถแท็กซี่ตามปกติของเขาเพียงแต่ว่าเขาไม่เข้าใจว่า
อืม
เวลานั้นรถมันติดเนี่ยคุณไปปิดถนนทำไมเขาต้องทำมาหากินรถก็ต้องเช่า
ครับ ครับ
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะแล้วผู้โดยสารก็นั่งอยู่ในรถเนี่ยนะครับจะไปส่งผู้โดยสารเนี่ย
อืม
แล้วลงไปถามปิดถนนทำไมจะรีบไปอะไรประมาณนี้นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ๆเนี่ยคือกลุ่ม ผู้ชุมนุมผู้ดีเนี่ยนะฮะที่เป็นกาดเนี่ยก็มาทุบรถมาตีรถ แล้วก็พังเสียหาย
อืม ครับ
คิดดูฮะตีขนาดนั้นเนี่ย ยังไม่พอนะเตะซ้ำอีกอะไรอีกนะฮะได้รับบาดเจ็บสาหัส
ครับ
ดีนะไม่ตาย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงเห็นว่าการชุมนุมของกลุ่มกปปสเนี่ยนะฮะ
อ่า ครับ
ไม่ได้ชุมนุมอย่างสงบอหิงสาจริงนะครับแล้วก็มีการประกาศที่จะทำร้ายคนที่ไปขัดขวางเขาหรือไปที่มีความเห็นต่างและอยู่ในพื้นที่ของเขาเนี่ยนะครับซึ่งผมว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับประเทศไทย
อืม
การชุมนุมก็ควรจะชุมนุมแบบที่ประกาศจริงๆก็คือสงบและอหิงสา
ครับ
ถามว่าวันนี้สงบอหิงสาไหมถามพี่น้องประชาชนสิครับที่ชมอยู่รายการอยู่ในขณะนี้นะฮะ
ครับครับช่อง11
ท่านเคยเห็นไหมครับว่าการชุมนุมของเขาสงบอหิงสาหรือเปล่า
ครับ
ถึงแม้ว่าจะอ้างสงบอหิงสาเวลาไปยึดสถานที่ราชการต่างๆเนี่ย คุณเดินไปนะโอเคคุณเดินไปมือเปล่าจริงลองถ้ามีใคร ไปแสดงความเห็นต่างคุณสิครับ คุณจะเห็นทั้งอาวุธมีอะไรครบทุกอย่างหมดเลยฮะ
อืม
คือนั้นมันเป็นเครื่องพิสูจน์ได้อย่างวันนี้ฮะล่าสุดเลย
ครับ
นะครับล่าสุดเนี่ยที่มีการแรลลี่กันของกลุ่มคนเสื้อแดงซึ่งไปตั้งเวทีอยู่ที่อนุสาวรีย์ปราบกบฏ
ครับ ครับ
นะครับมีการแรลลี่ไปทางลำลูกกาซึ่งอยู่ในพื้นที่นะฮะแต่ปรากฏว่าไปเจอกลุ่ม
อืม
ของพุทธอิสระ
ครับ
นะครับซึ่งไปผสมกับกลุ่มของ อดีตสสพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
เกิดการปะทะกันมีความบาดเจ็บ
คือถูกกล่าวหาว่าคนเสื้อแดงไปปะทะเขาจริงแล้ว
นะฮะ มีการใช้อาวุธ
ใช่ใช่มันมี
ไม่ใช่ฮะ
message ส่งมาว่าเกิดการปะทะกันการเผชิญหน้ากันระหว่างกลุ่มกปปสกับกลุ่มนปชในพื้นที่ปทุม
ครับ ครับคือเป็นกลุ่มคนเสื้อแดง
อืม
นะฮะอยู่ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีลำลูกกาตรงนี้นะฮะ
ครับ ครับ
จริงแล้วคนเสื้อแดงไม่ได้ไปปะทะนะครับ
อืม
ยังไงครับ
เขาก็แรลลี่กันไปตามปกติในพื้นที่เขา ใกล้ๆกับสนามทูปะเตมี
ครับ
แต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะฮะจงใจรู้ว่ากลุ่มนี้เนี่ยมีการแรลลี่ไปเนี่ย
อา
จงใจออกมาจากของมาคลองสองเนี่ยนะฮะคลองสองลำลูกกาเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วมาจงใจมาปะทะเลยแล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับ
อืม
ครับ
เหมือนกับที่มีข่าวออกมาเมื่อวานนี้นะฮะ อาวุธปืนท่านเชื่อไหมครับ อยู่ในรถ พยาบาล
อ้าว
นี่เป็นข่าวล่าสุดเลยนะครับ
ครับ
มีอาวุธปืนสงครามนะฮะอยู่ในรถพยาบาลแล้วรถพยาบาลนั้นก็ติดข้างรถเอาไว้
อืม
กลุ่ม พูดได้ไหมฮะ กลุ่ม พยาบาลอาสารักษาดินแดน
อืม
ผมคิดว่า
มีอาก้ามีอะไรครบหมดเลยฮะ
นี่คือเรามีหลักฐานยืนยันชัดเจนหรือเปล่าครับ
ครับ อยู่ที่สภอ.คูคตมีฮะ
คือสามารถจับได้
จับได้ครับจับคนยิง
อืม
ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบแล้ว
ได้จับรถได้ ทราบแล้วฮะครับก็คือ
นะฮะ ก็คงต้องดำเนินการตามกฎหมาย
ต่อไป
ครับอันนี้คือมีหลักฐานชัดเจนไม่ได้ไปกล่าวหานะฮะ
ใช่ไหมเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องรุนแรง
ครับ
แต่เป็นเรื่องจริงอาจารย์
ครับ
อืม
ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยใครไปขวางเขาเนี่ยหรือว่าไปใครไปเห็นต่างริมถนนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาสามารถได้ชักอาวุธปืนยิง
ผมถามค้านนิดหนึ่งถามค้านนิดหนึ่ง
ครับ ใช่ฮะ
ครับ
ผมอยากรู้มานานแล้ว แท็กซี่เนี่ยเวลาขับแท็กซี่เนี่ยนะ
ครับ
รถติดกับรถวิ่งเนี่ยอันไหนดีกว่า
แน่นอนนะรถวิ่งครับ
อา
อ๋อทำไม
ทำไมล่ะครับในเมื่อ
เออ
คือรถวิ่งเนี่ยปกติเนี่ยตอนนี้ไม่มีม็อบเนี่ยนะฮะมีการหากินกันตามปกติเนี่ย
อืมอืม อืม
ครับ
เอาติดก็มิเตอร์วิ่งไง
ใช่มิเตอร์ก็คือยังขึ้นอยู่
แล้วคุณเดือดร้อนอะไร
คุ้มที่ไหนล่ะครับ
เอ๊ยไม่คุ้มยังไงครับ
คือ ผมรับอาจารย์คนเดียวเนี่ยนะ
อ่ะอธิบายหน่อย อ่า
ผมรับอาจารย์คนเดียวเนี่ยฮะแล้วนั่งในรถผมสัก3 ชั่วโมงนะฮะ
อา
อ๋อ
มิเตอร์มันขึ้นไปเท่าไหร่ฮะ200 กว่าบาท แล้วถ้าเกิด
อืม
อืม
ผมไปวิ่งเจ้าอื่นล่ะครับวิ่งเจ้าอื่นผมใช้เวลาแค่
อืม หลายหลายเจ้าขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
30 นาที
ครับ
ครับ
ครับ30 นาที20 นาที10 นาทีเนี่ยฮะ ทีละ50 บาท70 บาท200 300เนี่ยฮะมันได้มากกว่าที่จะขึ้น
มันก็เริ่มใหม่ที่ 35อย่างนี้ตลอด
ถูกต้องครับ
ดังนั้นนี่คือเหตุผลที่ทางกลุ่มแท็กซี่เนี่ยออกมาเรียกร้องว่ามีความเดือดร้อนมานานพอสมควรแล้วกับการชุมนุมต่างๆอย่างผมนี่เดือดร้อนแน่ๆเพราะเวลาผมเรียกแท็กซี่เนี่ยถ้าจะ
ครับ ฮะ
ครับ
ต้องผ่านที่ชุมนุมเนี่ยซึ่งบ้านผมจะต้องผ่านเขาไม่ไป
เดี๋ยวนี้เริ่มปฏิเสธกัน
อาใช่ๆๆ
แล้วเราก็เห็นใจ
ครับ
ก็ไม่อยากไปร้องเรียนอะไรเขาบอกเขาไปไม่ไหวจริง
ฮะ ไม่แล้วตอนนี้นะยิ่งมีการประกาศใหญ่โตเลยนะมีประกาศออกคำสั่งมาบอกว่า
อืมเข้าใจแล้ว
ๆอืม
รถแท็กซี่ที่จะวิ่งผ่านม็อบเขาได้เนี่ย
ต้องติดธงชาติ
หรือจะวิ่งผ่าน จุดที่เขาอยู่เนี่ยฮะต้องติดธงชาติ
อา
อืม
แล้วถ้าเกิดแท็กซี่เขาไม่เห็นด้วยกับคุณแล้วเขาไม่ติดธงชาติหรอครับ
เนี่ยก็คือนี่คือรูปแบบความรุนแรงอย่างหนึ่ง
ครับ
ใช่ครับ
ซึ่งถึงแม้ยังไม่ได้ใช้ความรุนแรงไม่ได้ออกมาทุบไม่ได้อะไรเป็นการบังคับขู่เข็นทางจิตใจอะครับ
ฮะ
ครับ
สิ่งนี้แม้กระทั่งแค่นี้ก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
คือมันเป็นการจำกัดสิทธิในการหากิน
อ๋อ ครับ
ใช่ใช่
คือรถแท็กซี่เนี่ยนะครับถ้าเราจะพูดให้เป็นภา
ใช่ครับใช่
ษาอ่านจริงๆเนี่ยนะครับเป็นรถยนต์สาธารณะฮะ
ใช่
ครับ
จะไปที่ไหนก็ได้
ใช่ ใช่ใช่
จะเข้ามาสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้
อืม ครับๆ
คือไปได้ทุกที่เพราะเป็นสาธารณะ
ใช่ครับ
ใครขึ้นนั่งก็ได้
ใช่
อาจารย์เอกชัยจะนั่งก็ได้พิธีกรก็นั่งก็ได้ต้องรับ
ต้องรับด้วยนะต้องรับด้วยใช่
ถ้าไม่รับมีความผิด
เลือกสีไม่ได้เลยเหลือง
อาถูกต้อง
ใช่ไหมฮะ
แดงอะไรนี่ไม่ได้
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่ได้ครับ
ครับใช่ครับ
คือเรา เราทำมาหากินอย่างนี้เนี่ยแล้วมาถูกกลุ่มผู้ชุมนุม
กดดันใช่ไหมอืม
กดดันอย่างนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเครียด
อืม
ซึ่งมีการรวมตัวกันเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะ
ครับ
อืมๆๆอ๋อเห็นข่าวอยู่ใช่
ครับก็มีแถลงการออกข้อเรียกร้องนะครับรวมไปถึงเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือว่าวันนี้
ครับ
คนขับรถแท็กซี่เนี่ยไม่มีหน่วยงานใดที่จะดูแลอย่างเต็มที่แล้วก็มี
อืม
ไม่มีสวัสดิการอะไรเลยนอกจากที่จะหาเงินได้
ครับ
คือเรียก
วันๆหนึ่ง
ว่าหาเช้ากินค่ำเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม
ถึงค่ำ
ถูกต้องครับ
เป๊ะเลยใช่ไหมครับอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อืม
ซึ่ง
โดยเฉพาะพวกเช่านี่คือต้องหามาให้ได้ค่าเช่าเลย
โอ้โห ครับ
ครับ
เออ
คือตอนนี้เนี่ยฮะทางสภาการแท็กซี่เราเนี่ยฮะเล็งเห็นว่าอย่างเอาเพื่อนแท็กซี่ที่ถูกตีเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ครับ
ผมถามว่าใครมารับผิดชอบชีวิตเขา
อืม
อืม
เงินบริจาคเลยครับ
อาใช่
อืม
ใครจะมาบริจาคนะครับ
ประกันสังคมก็ไม่มี
ไม่มีฮะ
อานะ
ใช่ใช่แท็กซี่เขาไม่มีสวัสดิการ
ครับ
ในด้านนี้
ฮะ
ใช่
มีคำถามหนึ่งจากกปปสเขาบอกว่าเขาปิดแค่7จุดไม่ได้ปิดทั้งกรุงเทพ
ฮะ
อืม
ทั้งหมดก็ไปวิ่งที่อื่นสิครับมองยังไงฮะประเด็นนี้
ไปวิ่งที่ไหนล่ะครับ
อ่า
รถผมต้องวิ่งในกรุงเทพมหานคร
ก็ประชาชนมันอยู่แถวนี้อะครับ
อ่า
7จุดที่คุณปิดเนี่ยมันคือเส้นเลือดใหญ่
ครับ
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดผมไปปิดหน้าบ้านคุณสุเทพล่ะ
อืม
อืม
แล้วคุณสุเทพไม่เข้าบ้านไม่ได้ล่ะทำไง
อืม
อืมก็จริง
คุณก็คิดเหมือนผมเพราะผมไปจำกัดสิทธิของคุณ
ครับ
ครับ
แต่วันนี้คุณมาจำกัดสิทธิของผม ผมก็ต้องมีข้อเรียกร้องบ้าง
เนี่ย เนี่ยก็ดีใจที่ท่านได้มา
ถูกไหมฮะ
อืมอืม
พูด
ครับ
ให้สังคมได้ยินจริงๆ
แต่สิ่งหนึ่งที่เรากำลังทำตอนนี้นะฮะก็คือว่าหลังจากที่มีเพื่อนเราถูกตีถูกทุบเนี่ยแล้วก็ไม่มีใครมารับผิดชอบ
ครับ
ครับ
นะครับทางสภาการแท็กซี่เราเนี่ยก็เลยคิดเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะเรามีสมาชิกอยู่ประมาณ 8,000 กว่าคัน
โอ้
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็จะตั้งเป็นกองทุนฌาปนกิจนะฮะก็1
อืม
ล้านบาท
ครับ
คือถ้าตาย 1 ล้านบาทเลย
ถ้าตายได้1 ล้าน อืม
อืม
ถ้าเรามีสมาชิกเราที่ลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ถ้า 5,000 คนเนี่ย
อืม
ครับ
เราก็จะเฉลี่ยอยู่คนที่ 500,000 บาท
อืม
ถ้าเสียชีวิตนี่คือกองทุนนี้เรา เริ่มเปิดแล้ว
อือฮึ
นะครับแล้วก็อยากจะให้เพื่อนแท็กซี่เนี่ย
ครับ
ไปเข้ากันเยอะๆเพื่อจะได้มีสวัสดิการ
ครับ
ก็ดีนะครับคุณ
ครับ
ครับ
จตุพรอา
กังวลไหมฮะว่าวันที่13เนี่ยจะเกิดการเผชิญหน้ากันระหว่างกลุ่มแท็กซี่กับกลุ่มผู้ชุมนุม
ก็เราได้บอกเพื่อนๆสมาชิกนะครับว่าการชุมนุมเนี่ยมันเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตรา 63 ก็จริง
ครับ
นะครับแต่ว่าเราคงไม่ไปปะทะกับเขาเพราะว่า
ครับ
คือเราพิสูจน์แล้ว
อืม
มันมีอาวุธจริง
ใช่
นี่ยืนยันนะฮะมีอาวุธจริง
อ่า
เราก็ไม่ไปปะทะเราก็บอกให้เพื่อนแท็กซี่เราก็อยู่ในที่ตั้ง
ครับ
นะที่ตั้งเช่นที่หาทำมาหากินเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็คงจะเป็นที่สนามบินสุวรรณภูมิ
อืม
สนามบินดอนเมืองที่ยังอยู่นะฮะแล้วก็บขส.หมอชิต 2ซึ่งแต่ว่าเส้นทางที่จะผ่านไปคงจะต้องหาวิธีเลี่ยงครับ
ครับถ้าเกิดใครไปเผชิญหน้าในวันนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ในกลุ่มของเราที่เรามีการเตือนแล้ว
ครับก็เราเตือนแล้วฮะ
ติดธงชาติติด
อืม
แต่ว่ามันมี
ธงชาติ ต้องติดธงชาติ
เพื่อนพ้องพี่น้องแท็กซี่เราที่ เขาสนใจในการเมือง
ครับ
นะครับก็มีฮะแต่ว่าจะไปอยู่เป็นกลุ่ม ต่างๆที่มีจัดการจัดเวทีไว้รอ
แต่เรายืนยันว่าเราจะไม่มีการไปเผชิญหน้า
ไม่มีฮะไม่มีปะทะไม่มีเผชิญหน้าเด็ดขาดครับ
กับทางด้านกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างแน่นอน
ครับ
อาจารย์เอกชัยมองการชุมนุมแม้ว่าถ้าเกิดวันนั้นไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นแต่ว่าเป็นการปิดถนนลักษณะนี้ถือว่าเข้าข่ายละเมิดสิทธิไหมฮะ
ครับ ผมจะ เขาขายครับผิดกฎหมายแน่นอนผมเจอกับตัวเลยคราวที่แล้วมารายการนี้แหละนั่งแท็กซี่กลับไปเขาบอกเลยว่าวันที่13เขาไม่ขับ
ครับ ครับ
หยุดเลย
ครับ
<laughs> คือบอกหยุดเลย
โอ้นี่
ไม่คุ้มเขาบอกไม่คุ้ม
มันไม่ได้กระทบแค่คนขับแท็กซี่นะครับ
ใช่คุณจตุพรบอกไม่คุ้มเพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกเนี่ย
ใช่
ฮะ
รถเขาไม่มีขับ
อืม
โดนทุบโดนอะไรรถไม่มีขับไม่รู้จะซ่อมยังไงเงินก็ไม่รู้จะเอามาซ่อมจากไหน
ครับ
ใช่ใช่
นี่คือความเดือดร้อนของเขาจริง
ใช่ครับ
ผมเกรงว่าเป็นอารมณ์ของคนนะในวันที่13เนี่ย
ครับ
มันกดดันนะ
ๆกดดัน
อืม
ไม่ใช่เฉพาะแท็กซี่นะอาจารย์
ครับ
มันจะรวมไปถึงประชาชน
ประชาชนก็กดดันครับ
อืม
อย่างอาจารย์นะรถไปติดหนักๆเข้าไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย
ครับ
ครับ
กดดันนะฮะ
ครับผม
จะทำยังไงฮะออกมาโวยวายกลัวมันยิงเอา
ถูกครับใช่
ใช่
ทำไงฮะ
ใช่อืม
ก็อยู่บ้านก็ต้องตัดสินใจอยู่บ้านนะฮะ
ครับ
ไม่รู้จะไปไหนดี
ครับ
ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนขับแท็กซี่เนี่ยผมบอกเลยว่าเขาอยู่บ้านอยู่ลำบาก
อืม ครับ
อย่างที่อาจารย์ชัยบอกฮะ
ไม่เขาอยู่ไม่ได้ไงเขาต้อง
อยู่ไม่ได้ใช่เพราะต้องหา
หาเช้ากินค่ำ
หากินอ่ะครับ
เช้ากินค่ำหาทุกวัน
ครับ
การส่งค่าเช่าก็ต้องส่งทุกวันถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับบางคนเนี่ยฮะขับรถกะเดียวกะเดียวหมายความว่าเช่าเหมาทั้งวัน
ใช่ กาเดียวก็ไม่คุ้มนะมันไม่คุ้ม
ไม่ฮะอาจารย์ คือเหมาทั้งวัน
เออเออเออ
อ่า
คือเช่าเหมารถมาวันละ800
ต้องวิ่งทั้งวันน่ะ
บาท
ครับ
ครับ
คือวันนี้ต้องจ่ายให้เขา800 บาท
ครับ
ไม่คือให้เจ้าเถ้าแก่แก๊สอีกวันหนึ่งก็
แก๊สด้วย แก๊สเท่าไหร่
อืม
ตกต้นทุนประมาณ 1,200
500 เออใช่ฮะ
โอ้โฮ
1,300ต้องหาเงินได้มากกว่า 1,500 ถึงจะมีเงินกินข้าว
ถูก
โอ้
ใช่ไหมฮะแล้วลูกเมียที่เขารออยู่ล่ะ
ครับ
ทำไงอ่ะ
อืมๆๆ
นี่คือเป็นประเด็นสำคัญมากนะฮะ
ครับ
หา 1,500ค่าพื้นต้นทุน1,200 ได้ 300
ครับ อาจารย์หัก 1,200 เหลือ 300ฮะ
โอ
โอ้โฮ้ ถือว่าน่า
แล้วเจอชุมนุมเขาอีก
ครับ
โอ้
อืม
แทนที่วันหนึ่งเขาจะขับรถได้นะฮะ ทุกวันนี้รถแท็กซี่มันมีประมาณ120,000
ครับ
อ๋อ
120,000 คัน
ครับ
ครับ
120,000 คันนะออกวิ่งบนถนน 80,000ตอนนี้
อืม
อืม
แท็กซี่อยู่ 80,000 คันอยู่บนท้องถนนฮะ
ครับ
ที่ต้องแย่งกันทำมาหากิน
ครับ
นะครับเมื่อก่อนนี้ขับได้วันละ
อืม
3,000 2,000 เดี๋ยวนี้ 1,500 1,600 นี่ก็หรูฮะ
โอ
ครั้บ
ครับ
สุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนถึงกลุ่มผู้ชุมนุมให้เห็นใจกลุ่มคนแท็กซี่อย่างเราบ้างครับ
ครับ ก็อยากจะฝากบอกอย่างนี้นะครับว่า พี่น้อง แท็กซี่เบื้องต้นก่อนนะครับแท็กซี่ ก็ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะสถานีวิทยุที่สามารถให้ข่าวได้นะครับทางไลน์ทางมือถือ
ครับ ครับ
ซึ่งทางสภาการแท็กซี่เองเนี่ยเราก็มีการส่ง message นะครับเป็นข่าวให้กับเพื่อนพ้องพี่น้องแท็กซี่เรา
ครับ
รับทราบว่าข่าวตรงนี้เป็นถึงไหนยังไง
อืม
นะครับรวมไปถึงสถานีวิทยุที่ยังพอรายงานสถานการณ์ได้อย่างเช่นสวพ
ครับ
91นะครับหรือจะเป็นจสร้อยแล้วก็ตามทีเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะรายงานได้ตามปกติ หรืออีกช่องทางหนึ่งครับถ้าอยู่กับบ้านนะฮะก็ขออนุญาตนะฮะ คือมีสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมที่สามารถดูได้เช่นเดียวกันก็คือช่อง
อืม
4 Channel ที่เราทำกันอยู่ครับ
ครับ ครับอืม
ครับ
โอเค
ก็พี่น้องประชาชนก็สบายใจนะฮะ
ครับ
บางคนขอพูดหน่อยนะฮะพูดเชิงการเมืองหน่อยนะฮะ
ครับ
คือวันนี้เนี่ยกลุ่มแท็กซี่มองการเมืองยังไง คือมองการเมืองวันนี้บางคนบอกว่าจะปฏิวัติหรือเปล่าปฏิวัติจะทำยังไง
อืม
จะต้องมีการยิงกัน ในเมืองหลวงหรือเปล่า ผมบอกพี่น้องอย่างเงี้ยว่าสบายใจเถอะ
ครับ
วันนี้ผมเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าที่ตำรวจ
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าชัดเจนนะฮะในมุม
ครับผมขอบพระคุณมาก
ครับ
มองของการเรียกร้องแล้วก็
ครับ
มาสะท้อนปัญหาให้เราฟังวันนี้ต้องขอบคุณ
ครับ
คุณพันศักดิ์ครับผม
คุณพันศักดิ์มากนะครับที่มา ร่วมพูดคุยในรายการวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาตามกันต่อในประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นในสถานการณ์บ้านเมืองครับ